ครับสวัสดีครับพบกับตั้มนะครับ วันนี้ตั้มจะมานำเสนอ product ใหม่จากทาง Samsung ครับ คือ Galaxy A42 5G นะครับ ตัวนี้ก็มาพร้อมกับแรม8 GB เลยครับ ตัวนี้ความจุอยู่ที่ 128 GB ตัวนี้สามารถใช้งานแบบรองรับในส่วนของ 5G ได้ด้วยครับ ก็ใช้งานได้ลื่นไหลมากยิ่งขึ้นครับ แล้วก็เป็นตัวแรกของ Samsung เลยที่ทำโทรศัพท์ที่รองรับ 5G ในราคาที่ย่อมเยามากๆเลยครับตัวนี้ อยากให้ลองใช้และตัวนี้สามารถจะลูกค้าสามารถซื้อพร้อมโปรโมชั่นรายเดือนได้ด้วยครับ ซึ่งรับเครื่องเพียง 5,790 บาทเท่านั้นจากราคาเครื่องปกติ 11,990 เลยครับตัวนี้มันดียังไงครับ ก็คือตัวนี้หน้าจอใหญ่ถึง 6.6 นิ้วครับ แล้วก็ตัวนี้รองรับการสแกนใบหน้าสแกนลายนิ้วมือได้ และยังมีระบบ fast charge ชาร์จไว 15 วัตต์ทำให้เราสามารถชาร์จใช้งานได้ตั้งแต่เช้ายันค่ำเลย ไม่ต้องกังวลเรื่องแบตเตอรี่ และแบตเตอรี่ตัวนี้ให้มาถึง 5,000 มิลลิแอมป์เลยครับ ซึ่งสบายใจหายห่วงแน่นอนในการใช้งานครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับสำหรับ SAMSUNG Galaxy A42 5G ตัวนี้ครับ ยังไงก็ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย
Can we cuddle closer now? Like cats do meow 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 meow. Where your heart out of